สวัสดีค่ะ TaxeasyByPK นะคะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับสาระดีๆเกี่ยวกับภาษีอากรตามประมวลรัษฎากรนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฤดูกาลยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปีภาษี สองห้าหกสาม แล้วนะคะ ก็เลยมีหัวข้อที่จะมา พูดคุยกับผู้เสียภาษีนะคะ ก็ได้แก่เรื่อง <coughs> การพิจารณาความแตกต่างระหว่างเงินได้ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่ง กับ สี่สิบวงเล็บสอง นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เนื่องจากเงินได้ทั้งสองประเภทนี้นะคะ <coughs> จำเป็นที่จะต้องพิจารณาเนื่องจากว่า แบบที่ใช้ยื่นเนี่ยจะเป็นแบบคนละประเภทนะคะ เงินได้ สี่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยต้องยื่นภงดงดเก้าหนึ่ง แต่เงินได้ สิบวงเล็บสองนะคะ ต้องยื่นภงดเก้าศูนย์นะคะ สำหรับเงินได้ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยนะคะ ทั่วทั่วไปที่เราได้ยินกันอย่างชินหูเลยเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่าเงินเดือนแบบเงินเดือนแบบยื่นเงินเดือนนะคะ เป็นเงินได้เนื่องจากเงินเดือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่านั้นนะคะ เงินได้สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยตามกฎหมายก็จะใช้คำว่าเงินได้เนื่องจากการจ้างแรงงานหรือประโยชน์อื่นใดที่ได้รับเนื่องจากการจ้างแรงงานนะคะ ซึ่งนั่นก็จะไม่ไม่ได้หมายความว่าคือเงินเดือนเท่านั้นนะคะ องค์ประกอบของเงินได้มาตรานี้นะคะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือไม่มุ่งผลสำเร็จของงาน แปลว่าคุณทำงานไปเนี่ย ก็คือวันนี้ทำไม่เสร็จพรุ่งนี้มาทำต่อสิ้นเดือนก็ยังได้รับเงินเดือนนะคะ อย่างนี้ เรียกว่าเงินได้สิบวงเล็บหนึ่งนะคะ อันดับต่อไปต่อมานะคะก็คือเข้าออกงานเป็นเวลานะคะ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อันอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็นายจ้างเนี่ยสามารถบังคับบัญชาลูกจ้างในฐานะนายจ้างลูกจ้างได้นะคะ <coughs> ข้อสุดท้ายก็คือนายจ้างเนี่ย จะต้องรับผิดทางละเมิดต่อการกระทำของลูกจ้างหากลูกจ้างเนี่ยนะคะไปทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ ส่วนเงินได้มาตรา สี่สิบวงเล็บสองเนี่ยก็คือเงินได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานนะคะ เบี้ยหวัดเบี้ยประชุม โบนัสต่างๆเหล่านี้ถือเป็นเงินได้ สี่สิบวงเล็บสองนะคะ อันดับแรกเลยองค์ประกอบของมาตรานี้ก็คือ หนึ่ง มุ่งผลสำเร็จของมุ่งผลสำเร็จของงานนะคะ แปลว่าถ้าคุณทำงานไม่เสร็จคุณจะไม่ได้รับค่าจ้าง อันดับต่อมาก็คือผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่มีอำนาจในการบังคับบัญชาผู้รับจ้างได้นะคะ เนื่องจากตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจ้างกันตามสัญญาจ้างแรงงานนะคะ อันดับสุดท้ายก็คือ ผู้ว่าจ้างเนี่ยนะคะไม่ต้องรับผิดทางละเมิดหาก หากผู้รับจ้างเนี่ยไปกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ ง่ายๆนะคะ การพิจารณาความแตกต่างระหว่างเงินได้สิบวงเล็บหนึ่งกับสี่สิบวงเล็บสองนะคะ <coughs> หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้คลิปนี้ดีนะคะ ก็รบกวนเป็นกำลังใจให้ช่อง TaxeasyByPK ด้วยนะคะ โดยการกดแชร์หรือกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ TaxeasyByPK ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะพี่พี่ๆ